โอ้โห อะไรเด็กตกปลา โอ้ฝนกำลังตกเลยนะครับเพิ่งเอาร่มกบ เพิ่งเอาร่มเก็บไปเมื่อกี้นี่เองนะครับโอ้ ไซส์ บล็อกมากเลยนะครับโอ้ ไซส์แดดเดียวนะครับวันนี้ก็ไงก็ขอเก็บไปทำกับข้าวนะครับเนื่องจากสต็อกปลาหมดแล้วนะครับนี่ครับไซส์แดดเดียวนะครับตัวนี้ก็เอาไปทำแดดเดียวนะครับตากเค็มนะครับแล้วก็ ทอดนะครับกินกับข้าว สวยร้อนๆนะครับอร่อยนะครับยังไงก็ฝากผลงานนะครับแอร์ไลน์เด็กตกปลาไว้ด้วยนะครับปลาไซส์ขนาดนี้ก็ยัง มากัด ติดไม่รอดนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับสุดยอดครับ ฝนตกนะครับเดี๋ยวหาแต้มต่อไปกันต่อ